สวัสดีครับนักเรียนศึกษาที่รักทุกคนเรียนไฟฟ้ารถยนต์กับ KruSupun สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ใบงานที่ สี่จุดหก นะครับเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟหน้าปัดนะครับในหน้าปัดของรถยนต์นะครับซึ่งการต่อวงจรนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็จะมีแจ็คนะครับในการต่อสายไฟนะครับซึ่งที่เราก่อนที่เราจะทำการต่อนะครับเราก็จะต้อง มีการตรวจเช็คนะครับค่าความต่อเนื่องของสายไฟก่อนนะครับโดยใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดนะครับเพราะถ้าทำไมถ้าเราไม่ทำการ ตรวจเช็คก่อนหรือว่าวัดสายไฟก่อนนะครับเวลาไปต่อสายไฟในวงจรมันจะทำให้ วงจรของเรานั้น มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจเช็คให้ก่อนนะครับนักศึกษาครับต่อมานะครับก็จะมีเป็นแบตเตอรี่นะครับที่ใช้ในการเป็นต้นพลังงานนะครับแล้วก็แผงฝึก วงจรไฟฟ้ารถยนต์นะครับตัวนี้นะครับวันนี้นะครับสำหรับใบงานนี้นะครับครูจะสาธิตการต่อวงจรนะครับ ไฟเตือนน้ำมันเครื่องนะครับขึ้นที่หน้าปัดให้พวกเราเห็น นะครับว่าขั้นตอนจะทำยังไงนะครับก่อนอื่นเราก็ต่อไฟนะครับจากแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ เอาที่ขั้วแบตเลย นะครับ ขั้วลบของแบตเตอรี่เข้าที่ขั้ว อี หนึ่ง นะครับจากนั้นนะครับต่อไฟจาก ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ไปที่ขั้ว เอ เอ็ม หนึ่ง ของสวิตช์กุญแจนะครับ ออกจากสวิตช์กุญแจมานะครับก็จะออกมาที่ขั้ว ไอ จี หนึ่ง นะครับ มาเข้าที่ ฟิวส์นะครับมาเข้าที่ฟิวส์ นะครับ ออกจากฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์นะครับก็จะไปที่ขั้ว ไอ จี หนึ่ง ของหน้าปัดนะครับเข้าที่ขั้ว ไอ จี หนึ่ง ของหน้าปัดนะครับ แล้วก็จะไหลผ่านนะครับวิ่งผ่านหลอด ไฟเตือนน้ำมันเครื่องนะครับ ไฟเตือนน้ำมันเครื่องนะครับนี่คือตัวนี้นะครับ ไฟเตือนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับก็จะมาที่สวิตช์นะครับ สวิตช์เตือนนะครับระดับน้ำมันเครื่องซึ่งสวิตช์วันนี้คุณจะใช้สวิตช์เบรกแทนนะครับซึ่งหลักการก็อันเดียวกันนะครับซึ่งหลักการก็คือเมื่ออตอนแรกถ้ายังไม่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับไฟหน้าปัดก็จะโชว์ขึ้นนะครับเพราะว่ายังไม่มีแรงดันเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับก็จะมีแรงดันนะครับจากปั๊ม นะครับแรงดันน้ำมันเครื่องก็จะไปดันนะครับให้สวิตช์ ให้ contact มันแยกออกนะครับก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับครูก็จะต่อไฟออกจากสวิตช์นะครับไปลงกาวที่ขั้ว E นะครับขั้วลบ นะครับทำการทดลองนะครับก็คือเปิดสวิตช์ตำแหน่ง I E เห็นไหมครับ รูปกาน้ำมันเครื่องก็จะขึ้นให้เห็นนะครับอันนี้ก็คือช่วงที่ เครื่องยนต์ยังไม่ทำงานนะครับไฟก็จะโชว์นะครับเพราะว่าแรงดันน้ำมันเครื่องยังไม่มีนะครับเสร็จแล้วถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ปั๊มก็จะสร้างแรงดันนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องก็จะสร้างแรงดันนะครับน้ำมันเครื่องก็จะไปดันนะครับสวิตช์ให้ อ่า แยกออกจากกันนะครับ หน้า contact ก็จะแยกออกจากกันนะครับอ่าเห็นไหมครับกูจะทดลองอ่าเห็นไหมครับ นี่อันนี้ก็คือหน้า contact นะครับ มันแยกออกจากกันแล้วนะครับ ไฟก็จะดับลง ก็จะเตือนให้เรารู้ว่าน้ำมันเครื่อง ระบบน้ำมันเครื่องในเครื่องยนต์เรา ปกตินะครับอ่ะสำหรับใบงานนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา หลังจากที่เราต่อวงจรไฟเตือนน้ำมันเครื่องนะครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูนะครับการต่อวงจรไฟเตือนไฟเบรกมือนะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ เข้าที่ขั้วแบตนะครับอ่าเข้าที่ขั้วแบต ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ เข้าที่ขั้ว อี หนึ่ง นะครับของแบตเตอรี่ นะครับ จากนั้นนะครับ ไฟ จากขั้วแบตนะครับ ก็จะไป ต่อเข้านะครับที่ขั้ว เอ เอ็ม หนึ่ง ของสวิตช์กุญแจนะครับจากสวิตช์กุญแจนะครับ ทีนี้จากสวิตช์กุญแจนะครับ ก็จะออกมาที่ขั้ว ไอ จี หนึ่ง นะครับขั้ว ไอ จี หนึ่ง นะครับ มาผ่านฟิวส์นะครับ มาผ่านฟิวส์ ออกจากฟิวส์นะ มันก็จะไปที่ขั้ว ไอ จี หนึ่ง นะครับ ที่หลอดไฟเตือนไฟเบรกนะครับ ที่หน้าปัด นะครับ จากนั้นนะครับ ไฟก็จะออกมาจากหลอดไฟเตือนที่หน้าปัดนะครับ มาที่ สวิตช์ไฟเบรกมือ นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ไฟก็จะผ่านจากสวิตช์เบรกมือนะครับ มาลง กาวนะครับ มาลงกาวที่ขั้ว E นะครับ ของขั้วลบแบตเตอรี่ ทีนี้เราก็ทำการทดสอบนะครับ เปิดสวิตช์ตำแหน่ง ไอ จี นะครับ แล้วก็ทำการดึงเบรกมือนะครับ เมื่อดึงเบรกมือขึ้นนะครับ ไฟเบรกมือก็จะติดนะครับ ก็จะขึ้นที่หน้าปัดเป็นหลอดไฟเตือน เสร็จแล้วเมื่อเราปลดเบรกมือนะครับ หลอดไฟเตือนไฟเบรกมือก็จะดับลงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการต่อวงจรไฟเบรกมือครับ เจอกันคลิปหน้าครับ